โหขาเบ้อเริ่มเลย นั่น นี่ ขาใหญ่ นี่ก็สวย อ้าว โห ฮะ จะเปื่อยแล้วต้องรีบต้มกิน ทั้งแมงวัน แมงวันตอม นี่ สวยดีค่ะ เนี่ย สวยนะเนี่ย อ้าว ดอกยังไม่ ดอกยังไม่เน่า นั่น ดอกใหญ่ นี่ก็ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ย ดอกใหญ่นะเนี่ย นี่แห้งไปเลย นี่ ดอกสวย เนี่ยค่ะ สวยดี โอ้ เกลียดแมงวันจังเลย เกลียดมากเลยค่ะ เสียงแมงวันเนี่ย นี่ เล็ก ในกอเฟิร์นนี่น่าจะมีเยอะๆ เคยเจออยู่ในดงเฟิร์น เยอะๆ แล้วก็ไม่เจออีกเลยค่ะ นี่ก็สวย อุ้ย รำคาญแมงวัน มาตอมตา ขายาว อยู่ในข้างกอบลูเบอรี่ โอ้ สวยจังเลย อู้ดอกบางบาง นี่ นี่ ไก่งวงเขี่ยนะเนี่ย โหเดินเดินไปเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเก็บเนี่ยเดินเดินดู เผื่อเจออีกนะคะ นึกในใจโหถ้าเจอ เห็ดนางรมสีทองนะ สงสัยดีใจจนเป็นลมเลย ไม่เจอแม้แต่ดอกเดียว นั่น นี่ นี่เน่าหรือยัง ยังกินได้อยู่นะเนี่ย ดอกหลุด นั่นตรงนั้นเหี่ยวไปแล้ว ดีแล้วปีหน้าขอให้เกิดมาเยอะๆอยากเจอที่เดินมาเหลืองอร่ามเลย นี่ นี่แล้วก็ นี่ก็ นี่แห้งไปแล้ว นี่ไม้ไม้ค้ำ เดินต้องใช้ไม้ค่ะ อุ้ยนึกว่าไส้เดือน โหดอกใหญ่นะเนี่ย นะ ดอกใหญ่ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ เก็บไว้ เสียงเหยี่ยว นั่นน่ะเสียงเหยี่ยวค่ะ เหยี่ยวตัวใหญ่เนี่ยนะ นู่นน่ะ ตัวเท่าไก่เลยแหละ อยากไปป่าอีกป่าหนึ่งจังเลย ในป่าอีกป่านั้นนะคะ ห่างจากที่นี่ไปครึ่งชั่วโมง มันจะมีลีกด้วย อยากไปจังเลย อ่านี่เละแล้ว เนี่ย ดอกเมื่อกี้เละ ขานิ่มละ โอ้โหอันนี้เละแล้ว เละแล้วค่ะ ดอกเละแล้ว โอ้โห นี่ก็เละ นี่นี่แข็ง ดอกนี้ข้างๆมองไม่เห็น ดอกใหญ่ เลย เห็ดก่อแน่ใช่จริงๆสวยนะเนี่ย โห หวานนะเนี่ย ว่าเป็นเห็ดผึ้ง ใช่จริงๆมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะ เห็ดโยง <laughs> โยงสูงคืบกว่าค่ะสูงมากมันคือเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าดอกตุมๆมันเหมือนงอบ เหมือนงอบยวน <laughs> ดูสิเนี่ยอุ้ยบลูเบอร์รี่ โอ้เก็บกินเลยบลูเบอร์รี่ดิบๆแบบเนี้ยอร่อยค่ะ เนี่ย ถ้าดิบๆเนี่ยอร่อย อืม อร่อยจริงๆ พี่ที่เดินป่าด้วยกันค่ะแกพากิน มันเปรี้ยวๆแบบบอกไม่ถูก โหไม่เยอะเลย <laughs> มีอยู่มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> ดอกสร้อยทองเยอะเยอะค่ะแต่คนเป็นโรค ความดันสูงอย่าเก็บไปต้มชาดื่มนะคะมันจะทำให้ความดันเพิ่มขึ้นแต่เป็นยาดีเป็นยาดีจริงๆดอกสร้อยทองเนี่ยค่ะ ลองไปค้นดูสรรพคุณนะคะ นี่ก็เหมือนกัน ออก ฝักอ่อนๆมาเนี่ยสวยๆต้นอะไรก็ไม่รู้ จะเก็บแอปเปิลจิ๋วไป ไปตำ อร่อยแต่ต้องขอโทษภาพมันไม่นิ่งเพราะว่า มือซ้ายเนี่ย ถือกล้องด้วยแล้วก็ จับกิ่ง โอ้โหมันจะเก็บได้ไหมเนี่ย ได้ไหม นี่เอากิ่งเนี้ยโอ้โห มันสุกจัดหล่น โอ้โห วางไว้ตรงนี้ก่อน มันสุกจัดค่ะดูสิหล่นเต็มพื้นเลย ไปตรงตรงกิ่งนี้สิ ไม่ถึงค่ะ มันสูง ไหนไหนดูสิโอ้ไม่ถึงไม่ถึงสูงมาก ไหนดูกิ่งนี้สิ <laughs> กิ่งนี้อาจจะได้ นี่ค่ะ เมืองนี้มีอยู่ต้นเดียวจริงๆ โหมันหล่น มันหล่นค่ะ ยังไม่ทันดึงเลย หล่นแล้ว เก็บให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ มันหล่น <laughs> ที่มาเยอะๆ หล่นลงเหลืออยู่แค่เนี้ย ที่อยากได้คืออยากได้ตรงเนี้ย ที่ครั้งก่อนมามันสวยมาก ช่อใหญ่ ช่อใหญ่จนจนไม่อยากจะเก็บ ไหนลองอีกสักครั้งหนึ่งสิ ลองอีกสักครั้ง ดึงกิ่งนี้มา เนี่ยค่ะ เนี่ย หักทั้งกิ่งเลย โอ้โห มันหล่น <laughs> หักมาทั้งกิ่ง